สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Review Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังจาก Netflix เรื่อง The Swarm ตั๊กแตนเลือดนะครับ ในโลกของภาพยนตร์ได้มีการทำหนังที่เกี่ยวกับแมลงออกมาโจมตีเรือกสวนไร่นาและมนุษย์บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมแล้วรู้สึกว่าทำออกมาแต่ละครั้งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจครับ แต่ครั้งนี้ Netflix เขาได้เอาหนังตั๊กแตนโจมตีมนุษย์แบบฉบับของฝรั่งเศสเข้ามาฉายฮะ ก็เลยอยากรู้ว่าฝรั่งเศสเจ้าพ่อหนังแบบเอื่อยๆเฉยๆเขาจะเล่าออกมายังไง เล่าออกมาในทางไหนนะครับ และยิ่งเห็นทาง Facebook Fanpage ของ Netflix เขาโปรโมทว่ามีฉากที่มันขนลุกขนพองด้วยแล้ว ก็เลยขอลองดูสักหน่อย ดูซิว่ามันจะสมคำคุยหรือไม่นะครับ ยังไงก็ตามนะฮะ ก็ขอให้เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ The Swarm ตั๊กแตนเลือด เล่าเรื่องราวของเวอร์จิเนีย หญิงสาวที่ทำฟาร์มเพาะตั๊กแตน เพื่อนำไปแปรรูปให้เป็นแป้งและโปรตีนสำหรับอาหารสัตว์ ซึ่งในระยะหลังนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตั๊กแตนของเธอครับ มันไม่ยอมแพร่พันธุ์นะฮะ และเมื่อนำไปแปรรูปก็ยิ่งได้ผลผลิตน้อยลงไปใหญ่ฮะ แถมยังราคาตกแบบขายไม่คุ้มต้นทุนเลยนะครับ เวอร์จิเนียเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ ที่ต้องดูแลลูกถึง2คน คนโตชื่อว่าลอล่าเป็นเด็กสาวมัธยมอารมณ์กำลังพุ่งพล่านเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคนเล็กชื่อว่าแกสตันเป็นเด็กน้อยที่ชอบเล่นฟุตบอลและรักในแมลงครับ และเนื่องจากเธอไม่อยากให้ลูกของเธอมีปมด้อยเหมือนคนอื่นเขานะฮะ ก็เลยอยากให้ลูกมีกินมีใช้ และต้องการพยุงครอบครัวให้ไปได้ดีครับ แถมเธอยังมีความมุ่งมั่นกับการเพาะพันธุ์ตั๊กแตนของเธอเป็นอย่างมาก บ่อยครั้งที่เธอไม่สังเกตว่าลูกๆของเธอนั้นมีความต้องการอะไร หรือทำอะไรอยู่ครับ ดังนั้นความกดดันอย่างมหาศาลจึงตกอยู่กับเธอ และทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับฟาร์มตั๊กแตนของเธอนั่นเองแหละครับ เวอร์จิเนียใช้ชีวิตอย่างกดดัน ต้องยืมเงินเพื่อนชายของเธอเพียงคนเดียวนั้นมาจุนเจือครอบครัว และยิ่งพักหลังนะฮะ ผลผลิตตั๊กแตนนั้นมีน้อยลง คนที่เคยซื้อเพื่อเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ก็ไม่พอใจกับผลผลิตที่น้อยอย่างนี้ จึงไม่ขอซื้อสินค้าจากเธออีกต่อไปครับ ชีวิตของเธอเหมือนกับดิ่งลงเหวแบบสุดๆ เธอท้อจนถึงขนาดที่พูดกับลอล่าว่าจะขายทุกอย่างที่นี่ทิ้งไปซะ แล้วเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ที่อื่น ซึ่งลอล่าก็พอใจคำพูดของแม่นี้มากเลยครับ แล้วจุดแตกหักของเรื่องก็คือ มีชายคนหนึ่งมาซื้อตั๊กแตนแปรรูปเพื่อเอาไปเป็นอาหารสัตว์ที่ฟาร์มเป็ด และดูเหมือนว่าจะให้ราคาที่ค่อนข้างสูงนะฮะ แต่จังหวะที่จะขายกลับกลายเป็นว่าเพื่อนชายของเธอดันเป็นคนไปขอร้องให้เจ้าของฟาร์มคนนี้มาซื้อ โดยที่เพื่อนชายจะเป็นคนจ่ายส่วนต่างในราคาที่สูงในระดับที่เธอพอใจครับ ซึ่งในหนังก็บอกไว้ว่าราคาก็คือ 800 นะฮะ ไอคนที่มาซื้อคือซื้อแค่ 200 เพื่อนชายคนนั้นจะซื้อเพื่อเป็น 600 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเธอพอรู้เรื่องแล้วก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ โมโหจนขนาดที่ว่าทำลายสินค้าของตัวเองต่อหน้าต่อตาลูกค้าเลยทีเดียวครับ ยังไม่พอนะครับ เวอร์จิเนียวิ่งเข้าไปโรงเพาะตั๊กแตนของเธอเลยครับ พังชั้นวางพังทุกอย่างแล้วนะฮะ แต่จังหวะนั้นเองมันนั้นเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเธอครับ แขนของเธอถูกอะไรสักอย่างหนึ่งบาดเป็นแผลยาวเลยนะฮะ จังหวะนั้นเธอเหยียบอะไรบางอย่าง แล้วก็ลื่นสลบไปครับ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าฝูงตั๊กแตนที่เธอเลี้ยงเอาไว้ ต่างก็มารุมกินเลือดของเธอที่แขนของเธอเลยครับ แล้ววันต่อมาเวอร์จิเนียก็สังเกตได้ว่าไอ้โรงเพาะตั๊กแตนของเธอนั้น มันเปลี่ยนไปจากเดิม ฝูงตั๊กแตนเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างทวีคูณ แถมตัวมันยังใหญ่มากขึ้น มีกำลังมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ แล้วเธอก็คิดได้ว่านี่มันน่าจะเกิดจากการที่ตั๊กแตนกินเลือดของเธอต่างน้ำเป็นแน่ เธอจึงทำการทดลองในแบบของเธอเองก็คือ เปิดผ้าพันแผลที่แขนของเธอ แล้วก็ยื่นแขนที่เป็นแผลเข้าไปในห้องเพาะตั๊กแตน แล้วพวกมันก็มารุมกินเลือดของเธออย่างหนักหน่วงเลยครับ ก็เป็นไปอย่างที่เธอคิดไว้จริง ๆ ด้วยนะครับ ตั๊กแตนในโรงเพาะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมหาศาล เวอร์จิเนียนำมันไปแปรรูปเป็นโปรตีนและก็ส่งขายให้กับเจ้าของฟาร์มเป็ด เธอได้เงินจำนวนมาก ก็ขยายโรงเพาะตั๊กแตนขึ้นอีกหลายโรง กลายเป็นว่าเธอสนใจแต่ตั๊กแตน เงิน การค้า และไม่ยอมย้ายไปอยู่ที่อื่นอีกแล้วนะครับทำให้ลอร่าลูกสาวคนโตไม่พอใจเป็นอย่างมาก ลอร่าจึงไปที่โรงเพาะตั๊กแตนของแม่ แล้วก็กรีดผ้าใบของโรงเพาะจนฝูงตั๊กแตนหลุดออกไป และก็แน่นอนว่าพวกมันก็ไปรุมกินสัตว์จนตายครับ แต่นั่นมันก็คือแพะของลูกชายของเธอเองนะฮะ เมื่อเวอร์จิเนียตามไปก็เห็นฝูงตั๊กแตนรุมกินแพะดูดเลือด แล้วเธอก็เกิดปิ๊งไอเดียเข้าจนได้ครับ เวอร์จิเนียหน้ามืดตามัว เริ่มไปขโมยสัตว์ของเพื่อนบ้าน เอามาฆ่า แล้วก็เอาเลือดของมันมาผสมกับอาหาร ให้กับตั๊กแตนในโรงเพาะชำของเธอได้กินครับ แต่เธอก็หาทางออกที่ดีจนได้ เวอร์จิเนียหาซื้อเลือดสัตว์จากผู้ขายโดยตรง เอามาส่งถึงที่เลยนะครับ จากนั้นทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้น และทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปราวกับเหวกับฟ้า หลังมือเป็นหน้ามือ เธอมีเงินมากพอที่จะชดเชยหลายสิ่งหลายอย่างให้กับลูกของเธอได้ครับ เธอได้พาลูกชายและลูกสาวของเธอนั้นไปพักผ่อน ไปเที่ยวหลังจากที่ไม่เคยได้ไปมานานแสนนานแล้ว เธอซื้อมอเตอร์ไซค์คันสวยให้ลูกสาวของเธอ แล้วก็จ่ายเงินค่าเข้าแคมป์ฟุตบอลให้กับลูกชายของเธอได้ด้วยนะครับ และเธอก็ขยายโรงเพาะตั๊กแตนของเธอนั้นขึ้นไปอีกหลายโรงเลยครับ ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าทุกอย่างที่เราดูเหมือนว่ามันจะดีขึ้น แต่นั่นมันก็คือสัญญาณของความเลวร้ายอยู่ดีๆพ่อค้าเลือดก็ไม่ยอมส่งเลือดมาให้กับเธออีกแล้วนะครับเพราะอ้างว่าฟาร์มของเวอร์จิเนียนั้นไม่ได้อยู่ในระบบผู้ร่วมกลุ่มทางการเกษตร และเมื่อถึงที่สุดเมื่อเธอไม่สามารถหาเลือดจากที่ไหน มาเลี้ยงตั๊กแตนจำนวนมหาศาลของเธอได้ เธอก็เริ่มทำบางอย่างที่ทวีคูณความรุนแรงมากขึ้น แสดงถึงภาวะจิตใจด้านมืดของเธอมากขึ้น และการกระทำของเธอนั้นจะทำให้เรื่องเลวร้าย และกลายเป็นโศกนาฏกรรมอีกมากมาย ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็ขอให้ติดตามรับชม The Swarm ตั๊กแตนเลือดจากทาง Netflix ได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นความรู้สึกหลังชมนะครับ The Swarm ตั๊กแตนเลือด ใช้เวลาวอร์มเครื่องนานมากๆเลยครับ กว่าเราจะได้ดูเหตุการณ์ความระทึกขวัญแบบเล็กๆน้อยๆนั้น ก็ป้าไปครึ่งเรื่องแล้ว และยิ่งเหตุการณ์ที่ถึงขีดสุดของเรื่องนั้น ก็แสดงอีกทีประมาณ 15 นาทีท้ายของเรื่องนู่นเลยนะครับ มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้ดูแล้วไม่สนุก ภาพโดยรวมของหนังจึงไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นหนังระทึกขวัญสยองขวัญอย่างเต็มปากได้นะครับเพราะส่วนใหญ่ของเรื่องนั้นมันไปเสียเวลากับการเน้นเรื่องราวความดราม่าที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของเวอร์จิเนีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการขายตั๊กแตนแปรรูปที่ไปได้ไม่ค่อยสวย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าของลูกสาวที่ไปผิดใจกับเพื่อนนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นภาวะจิตใจของตัวเวอร์จิเนียเอง รวมถึงเรื่องราวความระหองระแหงภายในครอบครัว ซึ่งเขาใส่มาจนกลายเป็นว่าสิ่งนี้มันคือน้ำหนักที่มากที่สุดของหนัง จนเราสามารถนิยามหนังเรื่องนี้ว่าเป็นหนังแนวดราม่าที่มีฉากระทึกขวัญสยองขวัญแค่นั้นเองครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วฉากระทึกขวัญสยองขวัญที่เขาใส่มานั้น มันน่ากลัวและสร้างความระทึกขวัญให้กับคนดูได้ไม่น้อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวของเวอร์จิเนียถอดเสื้อผ้าและกรีดร่างกาย เดินเข้าไปในโรงเพาะให้ตั๊กแตนลุมกินเลือดของเธอทั้งตัวนั้นทำออกมาได้มีความน่าขนลุกไม่น้อยเลยครับ หรือฉากที่เวอร์จิเนียฆ่าสัตว์แล้วก็เอาเลือดของสัตว์นั้นไปให้ตั๊กแตนกิน อันนี้ก็ดูระทึกขวัญดีไม่น้อยครับ แล้วก็ยังมีฉากที่ตั๊กแตนรุมกินคนตายคาที่นะฮะ อันนี้ก็ดูน่ากลัวเช่นกัน แต่ผมว่าฉากที่เวอร์จิเนียพยายามจะดึงปีกตั๊กแตนหรือขาของตั๊กแตนออกจากแผลของเธอที่แขนนะฮะ ฉากเนี้ยมันหวาดเสียวมากๆเลยครับ แต่ก็น่าเสียดายว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่าไป มันเป็นการเห็นแค่แวบๆ เห็นแวบเดียวจริงๆนะครับ ถ้าหนังเขาขยี้กับสภาพทางจิตของเวอร์จิเนีย เล่นกับพฤติกรรมการกระทำของเธอแบบเยอะๆนะฮะ คงจะดีกว่านี้ หรือทำให้เห็นความร้ายกาจของตั๊กแตนให้มากกว่านี้ หรือเน้นความแหวะ ความสยองขวัญ เลือดเยอะๆ ซากศพอะไรทำนองนี้ไปเลยก็ดีนะครับ หรือจะให้ทำเป็นแบบหนังยุค 80-90 เกรด B ก็ได้นะครับผมว่า The Swarm จะมีความสนใจมากกว่านี้หลายเท่า แต่ก็พอจะเข้าใจได้นะฮะ เพราะว่าหนังเป็นหนังที่มีทุนน้อยครับ หลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องถูกตัดออกนะฮะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ควรเห็น เราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อันนี้พอเข้าใจได้ครับ แต่ที่พูดไปเนี่ย มันเสียดายจริงๆครับ ส่วนในด้านการแสดงนะฮะนักแสดงทุกคนก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดี ตัวของนางเอกที่รับบทเป็นเวอร์จิเนียก็เล่นได้ดี ดูแล้วสงสารเธออยู่เหมือนกันครับ ส่วนตัวละครเด็กทั้งสองคนที่เล่นเป็นลูกของเวอร์จิเนียนั้น ก็ถือว่าใช้ได้ มีจุดที่น่ารำคาญอยู่ตรงที่พฤติกรรมของลอร่าพี่สาวคนโตเนี่ยแหละครับ ที่ทำพฤติกรรมแบบงี่เง่าออกมาอยู่หลายครั้ง แล้วมันก็งี่เง่าจนผิดมนุษย์มนา ผิดความเป็นสามัญที่ลูกจะกระทำกับแม่ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็พอเข้าใจได้อีกนะครับว่าวัยรุ่นอายุประมาณนี้ ถ้าผิดหวังอะไรแล้วมันก็จะแสดงออกมาอย่างรุนแรง โดยเฉพาะผิดหวังจากคำพูดของแม่ด้วยแล้ว ก็ยิ่งบานปลายกันไปใหญ่เลยครับ แต่จุดที่น่าผิดหวังที่สุดของหนังเรื่องนี้ก็คือฉากจบนะครับ เพราะในเมื่อหนังมันดำเนินมาถึงจุดนี้แล้ว แสดงความบ้าคลั่งของแม่มาถึงจุดนี้แล้ว แสดงความบ้าเลือดของตั๊กแตนมาได้ขนาดนี้แล้ว มันก็น่าจะจบแบบโศกนาฏกรรมไปเลยครับ แต่นี่มันดันเป็นการจบแบบสุขนาฏกรรมได้เฉยเลยครับ น่าเสียดายจริงๆเลยครับ จากที่กล่าวไปทั้งหมดนะฮะ มันทำให้สรุปได้ว่า The Swarm ตั๊กแตนเลือดไปได้ไม่สุดทางในด้านความเป็นหนังระทึกขวัญสยองขวัญ เพราะหนังมันดันไปเล่นกับเรื่องราวความดราม่ามากเกินไป แถมฉากที่เป็นจุดสูงสุดของเรื่องนั้น มันดันมาช้าเพียงแค่ไม่กี่นาทีท้ายเรื่องของหนังเท่านั้นเอง ส่วนตัวแล้ว The Swarm จึงกลายเป็นหนังที่น่าผิดหวังอีกเรื่องหนึ่งของ Netflix และพอดูจบแล้วก็แอบคิดในใจว่าถ้าเจ๊เวอร์จิเนียเพาะพันธุ์ตั๊กแตนเอาไปขายให้พ่อค้าตั๊กแตนทอด ป่านนี้เธอคงรวยมหาศาลไปแล้วล่ะครับ ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Swarm ตั๊กแตนเลือดเอาไว้ที่ 5.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ